สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์เกษตรรถไถมือ2มีรถรุ่น M7040 เข้ามา1คันค่ะ ตัวนี้เดิมหมดเลยค่ะ รถสวยมากเลยค่ะคันนี้ ดูระบบกันค่ะ ยางดี4เส้นค่ะ ตัวนี้ รถสวยเดิมมาพร้อมกับดันหน้าและผาน6คูโบต้าค่ะ รีวิวรอบๆคันกันค่ะ กระทะเดิมทุกจุดเลยค่ะตัวนี้ ราคา 698,000 บาท ชั่วโมงการทำงานตัวนี้อยู่ที่ 1,123 ชั่วโมงค่ะ มาดูด้านยางหลังกันค่ะ กระทะล้อเดิมหมดเลยค่ะ ข้างหลังเดิม มาพร้อมกับผาน6คูโบต้า มาลองเครื่องลองไฮดรอลิกกันค่ะ ท่านใดกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนมาลองได้ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0657089376 สมพงษ์เกษตรรถไถมือสองราคา 698,000 บาทค่ะ มีจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ